สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ แนวทางนะคะ ลาวพัฒนานะคะ สูตรที่ FC แนะนำกันมานะ ลองอีกสักงวดค่ะทุกคน ลองอีกสักงวด งวดสุดท้ายนะคะ ลองดูว่าจะเข้าไหมนะคะ เอาเด่นล้านประกบ หลายๆ ท่านก็คงประกบแล้วนะคะ แต่ว่าไม่เหมือนมาดูของแอดเพิ่นว่า ทำให้หน่อยแอดว่าซั่น <laughs> เอาแอดก็เลยทำให้อีกค่ะ ทำให้อีกรอบนะคะ ลองดูนะคะ งวดสุดท้าย อ่ะ คู่มันก่อน งวดสุดท้ายนะคะ จะเป็นยังไง โอ้ย เพิ่นคือได้ผู้ละห้าหกงวด บัดพอมาฮอดเฮาคือเป็นแนวนี้แอด งวดก่อนนี่หนีไป 66 นะคะ มาดูกันเด้อทุกคนนะคะ แอดก็คือจังสิป่วยนี่ค่ะ เป็นลมเป็นแล้งแล้วค่ะ <laughs> โอ้ หน้ามืดค่ะ เวียนหัวเลย สงสัยกินพวกอันนี้หลาย ขนมหวานหลาย เอานี่นะคะ คำเตือนของทางช่องนะคะ ประมาณนี้เด้อค่ะทุกคนนะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ แอดก็ไม่มีแรงนะคะ สิตายแล้วค่ะทุกคน ใกล้โมงเท่งแล้วค่ะ เอานี่นะคะ ลองจับดูอีกสักงวดนะคะ เอาสูตรเก่าล้านมาจับกับสูตรใหม่นะคะ หรือว่ามันจะมาตัวนี้ค่ะ แอดแล้วรู้สึกชอบนะคะ รู้สึกชอบพวกนี้อยู่เลยเนาะ มันก็มีในสูตรงวดนี้นะคะ ในชุดเต็มของเรานะคะ ในสูตรของแอดเนาะ อีเนี่ย 9161 นะคะ หน้าสวยสวยนะคะ ไม่มาสักทีเนาะ 9161 ปกติออกบ่อยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ หายเลยนะคะ อันนี้ก็นี่นะคะ 6292 นี่พวกนี้นะคะ ไอ้ 6191 นี่เลขรัฐบาลไทยเนาะ 91 นะคะ ยังไม่เห็นมาเลยนะคะ ไม่รู้มันจะมางวดไหนนะคะ 64 กับ 91 ใช่ไหมคะ งวดที่ผ่านมานะคะ ยังไม่มานะคะ แต่งวดนี้แอดรู้สึกชอบไอ้นี่จังเลย ชอบทุกตัวค่ะ แอดชอบตัวไหน <laughs> ชอบทุกตัวนะคะ ไอ้ 92 นี่ก็มาแรงนะคะ เหมือนเด่นในสูตรเราเลย แต่ว่า 5 นี่สิจะมาไหมนะคะทุกคน หลายๆ ท่านนะคะ ก็ไปไม่ถูกสูตรว่าซั่น เลือกบ่ถืก ไปสูตรใดแอดว่าซั่น โอ้ย แอดก็ไปสามตัวพู้นแหล้ว <laughs> ลองดูนะคะ ทุกคนลองดูค่ะ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ไปตัวไหนก็ขอให้ปังค่ะ บุญมีวาสนาส่งเนาะ มีบุญมีวาสนารวมกันก็คงได้เฮกันละค่ะ ลองดูค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ เพราะว่ามันหลุดนะคะ ถ้ามันออกมาตอนเราไม่ซื้อก็แสดงว่าดวงเฮาอีหลีล่ะค่ะทุกคน สิว่าดวงเฮาอีหลีหั่นล่ะนะ แต่ว่าเลขสวยนะคะ เลขถือว่าเลขสวยเลยนะคะทุกคน หวย 1 บ่แม่นสิมาอีหลีบ่ ตายบ่ ข้อยตัดออกจากตารางแล้วบัด โอ้ ข้อยสิเอาไปใส่ให้มันครบ 10 ตัวคือเก่าอยู่ตาราง เอานี่นะคะทุกคนนะคะ งวดก่อนให้ 9281 นะคะ มันหนีไป 2066 โอ้ย มี 21 ว่าซั่น ทุกคน แล้วมันเฉียดแบบ นี่นะคะ ถ้าเป็น 26 FC ก็ยังจะได้เนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ถ้าเป็น 26 นี่ FC ก็ยังจะได้ค่ะ นี่เห็นบ่ 26 29 FC ก็มีนะคะ มันหนีไป 266 นะคะ ถ้าเป็น 2606 นี่ได้เฮกันเลยนะคะ แล้วป้ามาเบิ้งแต่เจ็บใจค่ะจ้ะ 20 นะคะทุกคน ป๊าด มันคือเฮ็ดบาปพวกเจ้าแท้ ข้อยว่าเด้อ เอ้า ทำไมมันออกแต่ใกล้เคียง ก็คือได้รางวัลใกล้เคียง เขามีอยู่บ่ ไปถามเขาเบิ่งแหน่ เขามีรางวัลใกล้เคียงไหมคะทุกคน เอาได้รางวัลข้างเคียงหมดเลยนะ รางวัลข้างเคียงนะคะ เอารัฐบาลไทยยังมีเนาะรางวัลข้างเคียง ผู้ใดอยู่ สปป.ลาว มีอยู่บ่รางวัลข้างเคียง ไปรับเงินอยู่ไสค่ะ โอ้ น่าเสียดายมากเลยนะคะ ให้ 21 มา 20 นะคะ 62 92 มา 2 มา 66 นะคะ รางวัลข้างเคียง โอ้ย มันหนีไม่ไกลนะคะ มันน่าเจ็บใจจริงๆ นะคะทุกคน หนีไม่ไกลจริงๆ นะคะ อ้าว งวดนี้ทำให้ดูอีกสักงวดนะคะ แอดกะเฮ็ดให้เบิ่งอีกจักงวดเนาะ งวดสุดท้ายเด้อ บ่มากะสิเซาจับแล้วเด้อสูตรนี้เนาะค่ะ แต่ก็ลองดูค่ะ เผื่อ เพราะว่ามันก็ให้โชค FC มา โห 5 6 7 งวดติดนะคะ ก็ถือว่า FC เก่งนะคะ คนที่จับตาเก่งเนาะ จับตามองเก่งนะคะ แต่ว่าแอดนะคะ มารู้ตอนมันจะหลุดแล้วนะคะ แต่ว่า FC เขาก็บอกตั้งแต่แรกๆ เลยเด้อค่ะ FC ก็แนะนำมาตั้งแต่แรกๆ เลยนะคะ แต่ว่าแอดหั้นมัวแต่ยากสามตัวเจ้าของอยู่ค่ะ เอามาดูกันนะคะ เด่นนะคะ เด่นใหม่สูตรล้านนะคะ กับเด่นเก่านะคะ เอามาประกบกัน หรือมันจะมาสูตรล้านเลยนะคะ อันล้านเขาก็ทำตัวจ้งตัวเจาะอะไรของเขาให้นั่นแหละค่ะ แต่ว่า FC ก็โอ้ย อัจฉริยะเหลือเกิน <laughs> แต่ก็ถือว่ามันก็คุ้มนะคะ มันน้อยตัวนะคะทุกคน มันน้อยตัวนะคะ แต่ว่ามันก็อย่างว่าเนาะ มันได้ 5-6 งวดแล้วนะคะ มันก็หลุดเป็นธรรมดานะคะ ไม่มีสูตรไหนนะคะ เดินเกิน 6-7 งวดหรอกนะคะ เอามาดูนะคะ นี่นะคะ เอาสูตรเก่าล้านนะคะ สูตรเก่าล้านนี่มัน 47 ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาต สูตรเก่าล้านนี่ 47 นะคะ สูตรใหม่นี่ 36 ระวังเด้อ 6 กับ 9 แอดตีลังกาให้แล้วจ้ะ จะมีใครลองของไหม ไปไหม มีใครตามไหมคะ หรือว่ามันจะมารางวัลข้างเคียงอีกคะ ฮะ ตัวใดบาดรางวัลข้างเคียงสิเป็นตัวใดบาดนี้ มันจะเป็นตัวไหนมาคะ ถ้ารางวัลข้างเคียง 77 อย่างเงี้ยบ่ เอาจักแล้วมี 76 ก็มา 77 ไปจั่งซั้นบ่ วาย เอารางวัลข้างเคียงจะเป็นตัวไหนล่ะ แอดเห็นมันออกรางวัลข้างเคียงตลอดเลยนะคะ ให้ 74 มา 75 อย่างเงี้ยเนาะ งวดนั้นก็ แล้วก็ตีลังกานะคะ งวดที่ผ่านมาก็มี 21 มา 20 นะคะ เอามาดูงวดนี้นะคะ 4736 นะคะ 4736 นะคะ 47 43 46 นะคะ ตีลังกาเลยค่ะ ผู้ใดสิว่าจั่งใดก็ซ่าง ข้อยตีลังกาแล้ว 49 73 76 79 นะคะ แล้วก็ 36 39 ตีลังกาแล้ว เอาแล้วว่าสิแม่นตัวใดบัด หรืออาจจะเป็น 26 อย่างนี้บ่คะ <laughs> เจ้าอย่าว่าไปเรื่อยเลยแอดว่าซั่นติ เอาอาจจะมา 75 อย่างนี้ก็ได้เด้ มาสูตรแอดเนาะ ลองดูเด้อทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ก็ได้แบบนี้นะคะ งวดนี้นะคะ เอฟซีเพิ่นพาเฮ็ดค่ะ สูตรนี้นะคะ เขาได้กันมาห้าหกงวดนะคะ พอมาถึงเราแล้วมันก็ตลาดวายแล้วนะคะ แต่ก็อยากลองจับอีกสักงวดลองดูนะคะ ก่อนเข้าพรรษาผู้ใดเนาะสิได้โชคนะคะ ก็เอาเลขวันที่ 9 นี่ก็จะ 97 ตัวนี่ตัว 97 นะคะ มันแล้วซะ หรือมันจะตามตูดเราคะ โอ้ย เบื่อหน่ายกับหวยคัก แอดสิไปแนวใดวะซั่น เอาลองดูไปเบาๆ ค่ะทุกคน ไปพอได้ลุ้นได้ม่วนนำหมู่เพิ่นค่ะ ว้าย อย่าสิพากันอันนี้ปานนั้นเด้ หวยเนาะ มันน่ากลัวนะคะ ถือว่าน่ากลัวเลยทุกคน อันตรายนะคะ เอาแล้วมันคือบ่มีศูนย์ค่ะ เอาลองดูค่ะ ชอบจัดขัดผ่านนะคะ แอดก็ตีลังกาให้หมดแล้วนะคะ 4736 นะคะ 47 43 46 49 73 76 79 36 39 นะคะ แต่ว่าถือว่ามันออกไม่ไกลนะคะ มันออกไม่ไกลจากที่เอฟซีไปเลยนะคะ งวดนั้นก็ถ้าว่าไม่ใช่ตัวกลับหัวมันก็จะเป็น 75 นะคะ เอ้ย 74 ใช่ไหม มี 74 มันออก 75 แล้วก็ 79 เนาะ งวดที่ผ่านมานะคะ มีทุกตัวนะคะ มันออก 20 แล้วก็ 66 นะคะ อี 9262 ทุกคน มันก็กลายไปเป็น 66 นะคะ โอ้ย จะเป็นเหยียบซ่านดังเอฟซีคัก ยังว่าจ้ะ เฮ็ดบาปเนาะจ้ะเนาะ อ้าว วันนี้นะคะ ขอให้ปังนะคะ หรือมันจะตามตูดเราบ่ หรือยังไงก็ลองดูพินิจพิจารณาวิเคราะห์กันดูนะคะ แอดก็ลองจับให้ดูอีกสักงวดนะคะ เป็นงวดสุดท้ายนะคะ หลุดมาสองงวดติดแล้วนะคะ งวดนี้จะเป็นยังไงเนาะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้โชคดีนะคะ มีตังค์ใช้นะคะ ตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะ โชคดีจ้ะ